สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะนำตัวของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า ห้า จี มาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็สรุปสเปคคร่าวๆนะครับของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า ห้า จี ของเรานะครับ วันนี้เรานำตัวของสี บลูหรือสีฟ้ามาแกะกล่องให้ทุกท่านชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าตัวสีฟ้าหรือว่าสีบลูของเราเนี้ยสีสวยไหม แต่น้องบอกว่าสวยมากบอกอย่างนี้
Wow.
เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีตัวของสายชาร์จ แล้วก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมให้นะครับ อืม ตัวของอะแดปเตอร์ก็ต้องซื้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเสียเงินเพิ่ม นี่ครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวของสีฟ้า สีฟ้าด้วยนะ สีฟ้านะครับ ตัวนี้สีฟ้า ด้านหลังนะครับ เป็นอ่าคล้ายกระจกนะครับ เงาๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกการออกแบบและก็การดีไซน์ตัวของนี้เขาเรียกว่า Key Island นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ เหมาะกับการจับนะครับ ตัวนี้การจับมือเดียวนะครับ ให้มันกระชับยิ่งขึ้นนะครับ เอาเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวของปุ่ม power ลดเสียงเพิ่มเสียงเนาะ ด้านบนก็จะเป็นตำแหน่งของตัวของไมโครโฟน อ่ะเรามาดูใกล้ๆกันครับส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของซิมถาดซิมของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Hybrid Slot นะครับ สามารถใส่ได้สองซิม แต่ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเมมนะครับ ก็ต้องถอดเมมตัวของซิมที่สองออกนะครับ นี่ แต่ว่าความจุที่เรานำมาขายนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ความจุจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกจิกเลยนะครับ ส่วนราคาราคาของเราจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกล้องด้านหลังนะครับ กล้องด้านหลังก็จะมีทั้งหมดสามตัว คล้ายๆกับรุ่นพี่เลยนะครับสำหรับตัวของกล้องก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวของแฟลช แอล อี ดี กล้องหลักนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องอัลตร้าไวด์อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวของเลนส์มาโครที่เราใส่มาให้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ส่วนคุณสมบัติการชาร์จตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง ตัวของหัวชาร์จลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับอ่าสำหรับหน้าจอการแสดงผลของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้โหให้มาเยอะสเปคดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของจอแสดงผลให้มาเป็น Super AMOLED ด้วยนะครับ แล้วก็มีความสู้แสงอยู่ที่ แปดร้อย นิตเนาะ แล้วก็จะมีตัวของฟังก์ชันที่เรียกว่าอ่า Vision Booster ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของความลื่นไหลของหน้าจอนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ หน้าจอถนอมสายตาด้วย Eye Comfort Shield ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ ความกว้างของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ อืม เป็น Full เอช ดี Plus หรือว่า Super AMOLED นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวของแบตเตอรี่เราก็ให้มาเยอะ เลยนะครับสำหรับตัวนี้ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยดี นะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นที่เราแถมให้ก็จะเป็นตัวของ ซี ทู ซี นะครับ ตัวนี้เนาะบอกเลยนะครับ ตัวของ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า ห้า จี ตัวนี้ประสิทธิภาพนะครับ ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยขุมพลังที่เป็นตัวของ ซี พี ยู ที่ ตัวของ ซี พี ยู จะเป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ ที่นำเข้ามาขายของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวของ แรม แปด นะครับ แล้วก็ความจำ สองร้อยห้าสิบหก จิก ด้วยราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้สามารถที่จับจับจับจองได้ที่ Samsung Brand Shop Robinson นะครับ ปราจีนด้วย นะครับ ตัวนี้ที่เรานำมาขายก็จะมีทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็จะเป็นสีตัวของ Blue Black นะครับ แล้วก็จะเป็นสี Blue นี่ตัวนี้สี Blue นะครับ ส่วนสีเหลืองกับสีฟ้าอ่อนนะครับ ต้องรอ confirm จากทาง Samsung อีกครั้งนะครับ หรือจะเป็นการสั่งออนไลน์เท่านั้นเนาะ เรามาดูความน่าเชื่อถือของความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวของ Samsung Knox ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ และเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ถึง สี่ ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีความปลอดภัยถึง ห้า ปีเลย เดี๋ยวเรามาสรุปโดยย่อกันนะครับ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า นะครับ ก็จะนำสีที่มาขายก็จะมี สอง สีนะครับ จะมี Blue Black หรือว่าฟ้าดำนะครับ แล้วก็ Blue นะครับ เป็นสีฟ้าสีนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของจอแสดงผลที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือเรื่องของความปลอดภัยเนาะ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า ห้า จี ใหม่ทั้งหมดนะครับ คือประตูสู่ประสบการณ์ มือถือในอีกระดับหนึ่งของคุณนะครับ เพลิดเพลินไปกับตัวของคอนเทนต์ที่คุณชื่นชอบ จอแสดงผลที่เป็น Super AMOLED บางเฉียบนะครับ ที่ให้สีสันสดใสและราบรื่น ไม่เหมือนใครนะครับ จะมีตัวของกล้อง Ultra Wide เก็บทุกรายละเอียดนะครับ ที่ตาคุณมองเห็นเลยนะครับ ช่วยให้คุณมองให้คุณกลมกลืนไปกับ ทุกภาพที่คุณถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีของการชาร์จด่วน ยี่สิบห้า วัตต์เนาะ ตัวนี้ Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ Samsung เคยทำมานะครับ ราคาเรามาย้ำกันอีกทีนะครับ ก็จะมีราคาขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะ ผ่อนกับตัวของ Samsung Finance ได้เมื่อมีการอัปเดตนะครับ อืม บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้นะนะครับ ส่วนกล้องนะครับมีให้หมดทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ด้านหลัง สาม ตัว ด้านหน้า หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมีเลนส์หลักนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์ macro นะครับ อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับช่อง Smart จี ซี เอาไว้ด้วยนะครับ กับ Samsung Galaxy ใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนและสวัสดีครับ